เคยมีน้ำหนักตัว100ยกิโลแต่ว่าตอนนี้หุ่นรูปร่างเฟิร์มกระชับมากค่ะมีกล้ามเนื้อที่แน่นมากๆโดยที่ไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องออกกำลังกายหากักโหมอยากรู้เคล็ดลับอะไรใช่ไหมคะมันคือวิทยาศาสตร์ครั้งแรกของโลก ที่ค้นพบความน่าตื่นเต้นนอกจากจะทําให้ร่างกายดึงไขมันออกมาใช้เป็นพลังงานแล้วยังช่วยทําให้คุณอ่อนเยาวลงด้วยค่ะทําไมเซนฟิตถึงเป็นสุดยอดนวัตกรรมที่ทรงประสิทธิภาพเรื่องการลดน้ําหนักและการสร้างสมดุลให้แก่ร่างกายและสร้างกล้ามเนื้อได้อย่างยอดเยี่ยมเรามาดูกันค่ะและบุคคลในภาพนี้ คือดรวินเซนตซีเจียมปาป้าเป็นผู้ที่คิดค้นผลิตภัณฑ์ชุดลดน้ำหนักที่ทรงประสิทธิภาพสูงสุดในปัจจุบันนี้ <c oughs> โดยใช้เวลาคิดค้นทดลอง25ปีและใช้จริงกับอาสาสมัครถึง200คนและมีผลงานวิจัยเป็นที่น่าพอใจมากๆค่ะมีส่วนประกอบที่จำเป็นกรดอะมิโนโเป็นกรดที่ร่างกายต้องการค่ะแต่ว่าไม่สามารถผลิตเองได้ต้องทานเข้าไปเท่านั้น ซ่อมสร้างค่ะต้องการโปรตีนต้องการวิตามินเพื่อเอาไปใช้เป็นพลังงานก็เพราะว่าเซนฟิตมีคุณประโยชน์มากขนาดนี้ค่ะเลยทำให้อิวสามารถดูแลรูปร่างกลับมาเฟิร์มกระชับได้แบบนี้ค่ะ